สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Green Knight นะครับผม ภาพยนตร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กำกับการแสดงและเขียนบทโดย David Lowery นะครับ นำแสดงโดย Dev Patel นะฮะ Alicia Vikander แล้วก็โจเอล เอ็ดเกอร์ตันนะครับผม ก็คือเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของกษัตริย์อาเธอร์กับอัศวินโต๊ะกลมนะฮะ โดยอันนี้จะหยิบเอาส่วนหนึ่ง มันจะเป็นเอ่อบทกลอนในศตวรรษที่ สิบสี่ นะฮะ ชื่อมันก็เป็น Sir Gawain and the Green Knight นะฮะ เขาก็หยิบเพราะเฉพาะตัว The Green Knight มาเป็นชื่อของหนังนะครับผม ก็จะเป็นเล่าเรื่องของเซอร์กาวิน ซึ่งเซอร์กาวินเนี่ยมันก็จะเป็นหลานแท้ๆของกษัตริย์อาเธอร์นะฮะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่แบบทำตัวเหมือนเพย์บอยไม่ค่อยสนใจเปิดตัวมามันก็ไปนอนกับผู้หญิงเสร็จเช้าตื่นมามันก็วิ่งกลับไปที่ปราสาทแคเมรอตนะฮะปราสาทที่ปราสาท แล้วก็คุณแม่ของเขาก็คือมอร์แกนเลเฟเนี่ยก็จะเป็นแม่มดนะฮะ มีความสามารถทางด้านพวก spell อะไรพวกนี้นะฮะ เปิดเรื่องมามันก็จะเป็นในช่วงของวันคริสต์มาสปีหนึ่งนะฮะ ทุกปีในวันคริสต์มาสเนี่ยกษัตริย์อาเธอร์ก็จะมานั่งร่วมดื่มฉลอง กินกับพวกอัศวินโต๊ะกลมนะครับผม ด้วยความที่ไอตัวแกวินเนี่ยเป็นหลานก็ต้องมาร่วมทุกปี แต่ด้วยความแกวินตัวมันเองยังไม่ได้เป็นอัศวินใช่ไหมฮะ ก็ด้วยความที่มันทำตัวเสเพใช้คำนี้ได้เลยนะแต่ที่อยู่ในหนังอะเนาะ ปีนี้มันก็เหมือนเดิมก็มาร่วมโต๊ะนะฮะ แต่นี่แปลกที่ว่ากษัตริย์อาเธอร์ไปเรียกมันมานั่งข้างๆ ซึ่งตอนแรกไอ้ตัวแกวินก็บอกไอ้ฉันน่ะไม่คู่ควร กษัตริย์ก็บอกว่าเราเป็นญาติกันนะ ถึงว่าจะไม่ได้ค่อยได้คุยกันอะไรประมาณนี้ก็มานั่งข้างๆ ตอนที่งานเลี้ยงเนี่ยไอ้ตัวแม่ของไอ้แกวินก็ไม่ได้มานะอยู่ที่ที่พักเขาแล้วก็กำลังทำพิธีการบางอย่างอ่าไล่เวทมนต์คาถาด้วยความที่แม่เขาเป็นแม่มด สักพักหนึ่งมันก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาคือ The Green Knight The Green Knight ก็คือเหมือนเป็นอัศวินตัวใหญ่ๆคล้ายๆกับยักษ์หน้าก็จะเป็นแบบเหมือนกับต้นไม้อ่าก็ถือขวานสีเขียวอันใหญ่ๆมาถึงที่งานเลี้ยงนี้โดยไม่ได้รับเชิญมาถึงปุ๊บก็มาท้ากษัตริย์อาเธอร์และพวกอัศวินว่ามีใครอ่ะกล้าที่จะมาสู้กับมันไหม ก็โดยมีเงื่อนไขคือถ้าชนะเนี่ยจะได้ไอ้ตัวขวานไปแต่แล้วก็มันไม่ได้แค่นั้นเสร็จปุ๊บหนึ่งปีหลังจากนั้นคือคริสต์มาสครั้งหน้าเนี่ยไอ้คนที่ชนะเนี่ยต้องเดินทางไปไปที่โบสถ์สีเขียว Green Chapel ของไอ้ The Green Knight เนี่ยเพื่อจะไปให้ The Green Knight เนี่ยฟันมันคืนเมื่อถ้าเกิดเราไปฟัน The Green Knight ก็ต้องโดน The Green Knight ฟันคืนนะแล้วมันเรียกไอ้ตัวนี้ว่า Christmas Game อัศวินก็เงียบกันหมดก็มีก็คงงงว่าไอ้อะไรเนี่ยเสร็จปุ๊บไอ้ตัวไอ้เซอร์กาวินก็อาสาอ่าจะไปสู้ลงไปเสร็จ แม้แต่ดาบเซอร์กาวินมันก็ไม่มีใช่ไหมกษัตริย์อาเธอร์ก็เลยให้ยืมดาบอ่าไปสู้ระหว่างที่จะเริ่มต่อสู้ปรากฏว่า The Green Knight ก็คุกเข่าต่อหน้าเซอร์กาวินประมาณว่ายอมให้เซอร์กาวินตัดคอเซอร์กาวินก็ชะงักแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดคอไอ้ตัว The Green Knight แต่พอตัดเสร็จใช่ไหมปรากฏว่า The Green Knight แม่งก็ลุกขึ้นมาหยิบหัวตัวเองแล้วก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าอีกปีนึงเจอกันนะอย่าลืมสัญญาแล้วก็ขี่ม้าออกจากปราสาทเว้ยหลังจากนั้นเนี่ยชื่อเสียงของไอ้เซอร์กาวินนี่ก็โด่งดังไปทั่วใช่ไหมคนก็จะไปเล่าขานความกล้าหาญความอะไรของมันนี่แหละแต่ช่วงหนึ่งปีก่อนที่จะถึง วันที่สัญญากันไว้ใช่ไหมไอ้เซอร์กาวินก็เอาแต่ดื่มเหล้าเที่ยวเตะเป็นเพย์บอยไม่สนใจอะไร เสร็จพอวันหนึ่งมันใกล้ถึงวันไอ้คริสต์มาสปีถัดมาใช่ไหมกษัตริย์อาเธอร์ก็มาที่บ้าน บอกว่าเฮ้ยอย่าลืมสัญญานะ เดี๋ยวต้องไปหาไอ้ The Green Knight ไอ้ตัวเซอร์กาวินก็ถามว่าต้องไปด้วยเหรอ อะไรประมาณเนี้ย กษัตริย์ก็บอกต้องไปเพราะมันเป็นสัญญาใช่ไหมมันก็คือเหตุผลให้เซอร์กาวินเนี่ยก็ต้องออกเดินทางไป ก็โดยหิ้วไอ้ขวานยักษ์สีเขียวอันนึงเนี่ยขี่บนหลังม้าออกจากแคมเมรอตเพื่อจะเดินทางไปที่ The Green Chapel หรือว่าโบสถ์สีเขียวนั่นเองเพื่อจะไปเจอ The Green Knight แล้วก็ก่อนออกเดินทางแม่เขาเนี่ยก็ให้สายรัดเอวมาอันหนึ่ง ซึ่งแม่เขาลงพิธีกรรมเอาไว้เขาบอกว่าตราบใดที่เซอร์กาวินเนี่ยใส่ไอ้สายรัดเอวอันนี้ไว้เนี่ยเขาอะจะไม่เจอกับภัยอันตรายอะไรเลย อ่าเขาจะรอดพ้นมาได้ประมาณนี้เขาก็จะผูกไว้ตลอดที่เอว แต่ด้วยความซวยของไอ้เซอร์กาวินเนี่ยออกมาได้แป๊บนึงมั้ง ก็ไปเจอเด็กอยู่กลางป่า แล้วก็ไปคุยไปอะไร แล้วก็ไปโดนเขาหลอกไปปล้น โดนยกเค้าไปหมดเลย แล้วก็โดนมัดไว้กับต้นไม้จนเกือบตาย ก็เรื่องนี้มันจะเป็นการออกผจญภัยนะครับ สืบเรื่องมาจากตำนานของกษัตริย์อาเธอร์ ก็คือเซอร์กาวินในสายตาของครอบครัวเขาเหมือนคนไม่เอาถ่าน เขาต้องการออกไปเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองกล้าหาญพอที่จะเป็นอัศวิน เพื่อจะให้สายตาคนในครอบครัวมองเขามีคุณค่านะฮะ ก็เลยออกเป็นการออกผจญภัยครั้งนี้นะฮะ ซึ่งจะมีอะไรหลายๆอย่างในการผจญภัยเขาต้องไปเจอกับผีเจอกับยักษ์ เจอกับสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้ในเรื่องอะนะมันเป็นการทดสอบกล้าหาญของเขาเขาเป็นเรื่องที่ทุนสร้างมาสิบห้าล้านเหรียญนะฮะ อเมริกานะครับ เปิดตัววันที่สิงหา วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ปีที่ผ่านมานะฮะ แล้วก็ week เปิดตัวทำเงินไปถึงเจ็ดล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ overall ตอนนี้ก็ทำเงินได้ไปถึง สิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์นะฮะ ก็ถือว่าข้ามฟาก แต่ว่าในหลายๆที่ก็ยังไม่ได้ฉาย อย่างที่อังกฤษก็มีแผนจะฉายวันที่หกสิงหา แต่ก็ต้องเลื่อนไปเพราะว่าโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันเข้าไปที่อังกฤษเขาก็เลย อ่าเลื่อนการฉายออกไปนะฮะ ก็คือยังไม่ได้ฉายในอีกหลายหลายประเทศ แล้วก็เรื่องนี้นะครับไอ้ตัว Dev Patel เล่นเป็นตัวกาเวนนะฮะ ซึ่งไอ้ Dev Patel นี่ก็เป็นแขกอะเนาะก็คือเรื่องที่เขามาทำเอามาเล่าใหม่ แล้วก็ ด้วยความที่กษัตริย์อาเธอร์หน้าฝรั่งจ๋าแต่หลานหน้าแขกมาก แล้วแม่ของไอ้กาเวนเนี่ยก็หน้าเหมือนแขกๆเลยเป็นแม่มด แล้วก็อีกคนคือโจเอลเอ็ดเกอร์ตันเนี่ยในเรื่องนี้มารับเป็น The Lord นะ ซึ่งตัวของเขาเขาเคยเล่น เรื่องกษัตริย์อาเธอร์ในปี สองพันสี่ นะรับบทเป็นกษัตริย์อาเธอร์นะครับ เพราะอย่างที่บอกเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแฟนตาซีแต่ถ้าเอาทำให้ดู modern นิดนึง แล้วก็ภาพในการถ่ายทำนี่สวยมาก แล้วก็ไอการแสดงของตัวไอ Dev Patel เล่นได้ดีมาก แล้วก็ในเรื่องช่วงหนึ่งการเดินทางเนี่ยไอเซอร์กาวินก็ไปเจอปราสาทอยู่หลังหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีเจ้าของไอคนที่อาศัยในปราสาทชื่อ The Lord ก็เชิญชวนไอเซอร์กาวินเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่ ปราสาทในชั่วคราวอ่ะประมาณนี้ก่อนที่จะไปถึงไอ้ตัว The Green Chapel หรือว่าไอ้โบสถ์สีเขียวเนี่ย ไอ้เซอร์กาวินก็อาศัยอยู่ที่กับไอ้ The Lord ในอยู่แป๊บหนึ่งแล้วปรากฏว่าไอ้เมีย The Lord ก็เหมือนกับมาเล่นหูเล่นตากับไอ้เซอร์กาวินเซอร์กาวินนี่ก็ด้วยความเป็นเพย์บอยอยู่แล้วใช่ไหมก็อ่าเล่นด้วยเมียของ The Lord ก็บอกว่าเซอร์กาวินเนี่ยไม่เหมาะกับเป็นอัศวินเพราะมันจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมากเลยเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องอะนะระหว่างการเดินทางเซอร์กาวินเนี่ยมันก็จะมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอะมาเจอกับมันกลางทางใช่ไหมมันมาตามมันอะตอนแรกมันก็ไล่ไปมาไอ้คู่นี้ก็มาเดินทางด้วยกันเพราะเซอร์กาวินเนี่ยตอนแรกมันขี่ม้าออกมาจากปราสาทใช่ไหมหลังจากที่โดนยกเขาเนี่ยมันก็ต้องเดินละเดินแล้วก็แบกขวานไปอันนึงแล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวนึงเดินตามมันไปก็ผจญภัยไปด้วยกันแล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับประกาศเริ่มสร้างเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด นะฮะ David Lowery นะฮะมาทั้งกำกับแล้วก็เขียนบทในเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เป็นการรวมทุนของสามบริษัทนะฮะเล็กๆที่จะมารวมร่วมทุนลงทุนกับหนังเรื่องนี้นะครับแล้วก็ Dev Patel นะครับตกลงที่จะรับแสดงนำในหนังเรื่องนี้ตอนเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า เรื่องนี้ถ่ายทำที่ประเทศไอร์แลนด์นะครับผมมีจะมีปราสาทหลายๆที่เลยนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นปราสาทที่ชื่อว่า Cahill Castle นะครับผมแล้วก็ที่ Charleville Castle นะฮะในประเทศไอร์แลนด์วิวในเรื่องสวยมากนะครับที่เขาไปถ่ายทำมานะฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยมีกำหนดจะไปเปิดตัวพรีเมียร์ในเทศกาลหนัง South by Southwest นะฮะ สิบหก มีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็จะมีหมายกำหนดการเดิมที่จะเปิดตัวนะครับเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ แล้วก็เหมือนเดิมครับแต่ด้วยโควิดก็ทำให้มันต้องเลื่อนออกมาแล้วก็เทศกาลหนังนั้นก็ยกเลิกไปมันก็เลยไม่ได้เข้าไปฉายเนาะจนท้ายที่สุดนะครับมันก็ได้ฉายที่อเมริกาอ่ากรกฎาคมสามสิบนะครับปีที่ผ่านมานี้เองนะฮะอย่างที่บอกว่ามันมีโครงการจะฉายที่อังกฤษนะฮะสิงหาวันที่หกนะครับแต่ก็โดน cancel ไปก็เพราะไอ้ตัวโควิดสายพันธุ์เดลต้ามันเข้าไปที่อังกฤษแล้วนะแล้วก็นักวิจารณ์นะครับวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่อนข้างดีนะฮะ Rotten Tomato นะครับให้เรตติ้งถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากบทวิจารณ์ สองร้อยสิบสอง ชิ้นนะฮะแล้วก็ได้ average rating นะครับ แปดจุดศูนย์ จาก สิบ นะครับผมส่วนมากอย่างที่บอกเขาจะชื่นชมการแสดงของ Dev Patel นะในบทของเอเซอร์กาเวนนะฮะแล้วก็การถ่ายภาพที่ทำได้สวยมากแล้วก็ผลงานกำกับของตัว David Lowery อย่างที่บอกบ้านเราก็คงไม่รู้จะได้คงไม่น่าจะได้ฉายไวๆนี้เพราะโรงหนังก็ยังไม่เปิดนะฮะแล้วก็หนังมันก็ แช่กันมาไม่รู้กี่เรื่องเลยเพื่อไม่ได้ฉายเนาะมันก็มีเหมือนตุนสต็อกเอาไว้โรงหนังบ้านเน้นโรงหนังบ้านเราอะนะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบหนังแนวประจนภัยนะสร้างมาจากตำนานในยุคอัศวินนะก็น่าชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะซึ่งผมดูแล้วก็ ค่อนข้างสนุกตอนแรกมันจะดูเหนื่อยๆนิดนึงอ่ะก็มีนู่นมีนี่ก็มีบทพูดเยอะแล้วก็ก็จะให้เห็นด้านดีด้านด้านมืดคนในตัวเซอร์กาวินเนี่ยแหละว่ามันยังมีไอ้ข้อไม่ดีมันเยอะในคุณสมบัติที่เป็นอัศวินนะนะ พอท้ายสุดกลับมาจากผจญภัยเนี่ย ไอตัวกษัตริย์อาเธอร์ก็มาให้ไอตัวไอเซอร์กาเวนเนี่ยเป็นอัศวินก็อย่างที่เหมือนดูในหนังก็จะเอาดาบเนี่ยมาแตะที่ไหล่สองข้างใช่ไหมเพื่อจะไปให้เอ๊ะอยู่เป็นอัศวินนะอะไรประมาณนี้ ก็โดยส่วนตัวนะผมให้ไปแปดคะแนนเต็มสิบนะเรื่องนี้นะเพราะผมชอบไอ้ costume แล้วก็ไอ้ฉากต่างๆในเรื่องทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะสีแสงสีในเรื่องอะนะแต่มันก็ไม่ใช่หนังแบบแอคชั่นผจญภัยจ๋านะ มันก็จะมีความเป็นดราม่านิดๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันปล่อย stream นะครับวันที่เอ่อสิบเก้า สิงหาคมนะฮะในมันปล่อยสตรีมมิ่งก็คือดูทางไอเนี่ย Pay Per View หรือว่าไอ Video on Demand ได้แล้วนะฮะ แล้วก็อาทิตย์ที่มันเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เข้าฉายชนกันหนังอีกสองเรื่องดังๆ ก็คือ The Jungle Cruise นะฮะ หนังของ The Rock แล้วก็ Stillwater หนังของ Matt Damon ซึ่งไอ้ Stillwater ที่ผมจะรีวิวเป็นหนังเรื่องต่อไปนะฮะ โอเคครับผมก็คงสั้นๆ แค่นี้สำหรับหนังเรื่อง The Green Knight นะฮะ เรื่องราวของ เซอร์กาเวน นะฮะ หลานชายแท้ๆของกษัตริย์อาเธอร์นะครับผม ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คราวหน้ากลับมาเจอกันผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Stillwater นะครับ หนังใหม่ของ Matt Damon นะฮะ เจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ